โอมชาติ oh วันนี้วันที่สามสิบเดือนสิงหาคมปีสองพันยี่สิบสี่เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานลูกควรจะมีความสุขว่าพ่อผู้ที่ขจัดความทุกข์ของลูกได้มาที่จะพาลูกไปสู่แผ่นดินแห่งความสุขลูกนั้นกำลังจะมาเป็นเจ้าหญิงในสวรรค์คำถามของเมรีในวันนี้ ในการเห็นสภาพใดๆของลูกพ่อนั้นไม่ได้กังวลและก็ทำใหม่คำตอบลูกบางคนนั้นเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมชนหนึ่งบางคนนั้นไม่มีกลิ่นหอมใดๆเลยสภาพของลูกบางคนนั้นดีมากๆในขณะที่อีกคนนั้นได้รับการพ่ายแพ้โดยพายุข,ของมายา ในการได้เห็นทั้งหมดนี้พ่อนั้นไม่กังวลเพราะท่านรู้ว่าอาณาจักรยุคทองกำลังถูกก่อตั้งขึ้นอย่างไรก็ตามพ่อได้ให้การสอนกับลูกลูกๆให้อยู่ในการจดจำให้มากเท่าที่จะเป็นไปได้อย่าได้กลัวพายุของมายาสาระของคุณธรรมจุดแรกในขณะที่เห็นทุกสิ่งด้วยตาเหล่านั้นให้ฝึกฝนที่จะลืม จงเอาหัวใจของลูกออกจากบ้านเก่าและโลกเก่าจดจําบ้านใหม่ของลูกจุดที่สองให้อาบน้ำอยู่ในความรู้นี้แล้วจงมาเป็นเจ้าหญิงที่สวยงามดังเช่นที่พ่อนั้นเป็นนักเดินทางที่สวยงามในทํานองเดียวกันจงทําดวงยานของลูกให้สวยงามจากที่น่าเกลียดโดยการมีการจดจำท่านอย่าได้กลัวสงครามอยู่กับมายาของลูก แน่นอนลูกจะได้รับชัยชนะพรของบัพตะดาสำหรับเราขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นนายผู้ที่เต็มไปด้วยความเมตตาและเป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่และมีหัวใจกว้างใหญ่แจกจ่ายสมบัติของความสุขผู้คนใช้เวลาและเงินมากมายในการมีประสบการณ์กับความสุขชั่วคราวแต่แม้กันนั้นพวกเขาก็ไม่ได้พบความสุขที่แท้จริง ในเวลาที่จําเป็นเช่นนั้นลูกดวงยานจะต้องมาเป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่และให้การบริจาคความสุขด้วยหัวใจที่กว้างใหญ่สําหรับสิ่งนี้แล้วขอให้คุณธรรมของความเมตตาปรากฏออกมารูปลักษณ์ที่ไม่มีชีวิตของลูกนั้นกำลังให้นิมิตและดังนั้นลูกก็เช่นกันในรูปแบบที่มีชีวิตของลูก จะต้องมาเป็นผู้ที่เต็มไปได้วยความเมตตาแล้วก็แจกจ่ายความสุขอย่างต่อเนื่องเพราะดวงญาณเหล่านั้นอยู่ภายใต้อิทธิพลอย่าได้คิดว่าบางคนนั้นจะไม่เคยที่จะฟังลูกเพียงแต่ต้องอยู่อย่างเต็มไปได้วยความเมตตาและก็บริจาคอย่างต่อเนื่องความปรารถนาดีของลูกนั้นแน่นอนจะให้ผลกับพวกเขาคติพจน์ในวันนี้ผู้ที่ ทำการสัมผัสทางกายของเขาทั้งหมดให้ทำงานภายใต้คำสั่งของเขาด้วยพลังของโยคะคือนายของตัวเองผู้มีอำนาจในการปกครองตัวเองอัจฉานติ